Og 23 meter er høgda på begge torvbakkene.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ วันนี้อองจะพาทุกคนไปแคมปิ้งค่ะ วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันนะคะ ก่อนอื่นอองก็ต้องเก็บของก่อน วันนี้เป็นการที่ไปแคมปิ้งโดยไม่ได้นัดหมายแล้วก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเราจะไปแคมปิ้งกันที่ไหนแต่คุณสามีบอกว่าเก็บของไว้ก่อน แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆ ไม่แน่อาจจะไปตรงที่แถวบ้านคุณพ่อสามีหรืออะไรสักอย่างนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวอองขอตัวไปเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปแคมปิ้งกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงที่ที่เราจะแคมปิ้งกันแล้วค่ะ นี่คุณสามีก็กำลังจะเอาของลงจากรถนะคะ แล้วก็จัดโต๊ะให้เรานั่ง ดีมากๆเลย บ้านหลังเล็กๆแบบนั้นนะคะ อยู่กลางป่ากลางดอยกลางเขา แล้วก็จะมีส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีหญ้าอยู่ข้างบนแบบนั้น เขาเรียกว่า ฮิตต้านะคะ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือแบบว่าบ้านพักต่างอากาศ ข้างบนก็จะมีหญ้าปลูกแบบนั้นนะคะ นี่สไตล์เก่าสมัยโบราณที่เขาสร้างกันนะคะ ใช้ไม้สร้างนะ หญ้านะคะ ปลูกไว้ข้างบนแบบนั้น ลดแรงของลมนะคะทำให้ลมไม่พัดแรงแล้วก็ไม่ปลิว ไม่ทำให้หลังคาปลิวไปนะคะ นี่ก็เป็นไอเดียของการสร้างบ้านที่นอร์เวย์นะคะ ที่เป็นแบบโบราณที่เขาทำกันมาตั้งแต่สมัยเก่าแก่ ตอนที่อองมาอยู่ใหม่ๆนะคะ อองก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงปลูกหญ้าข้างบนนะคะ และตอนนี้อองก็ได้รู้แล้ว คือมันดีจริงๆค่ะ แล้วก็มันเป็นแบบว่า tradition มันเป็นแบบว่ามรดกตกทอดที่คนที่นี่เขาก็ทำกันมานะคะ ปลูกหญ้าข้างบนคือแบบถ้าเห็นหลังคาบ้านหรือหลังคาฮิตต้าที่นอร์เวย์แล้วมีหญ้าข้างบนนี่คือแบบว่ามาไม่ถึงนอร์เวย์ไม่ใช่นอร์เวย์จริงๆนะคะ นอร์เวย์จริงๆก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ สวยงาม นี่นะคะเป็นขนมที่อองชอบกินแล้วอามิโก้ก็ชอบด้วย เดี๋ยวอองจะแบ่งกับอามิโก้ <laughs> นางงอนแล้ว
Finere
พาอามิโก้มาเดินเล่นกัน นางชอบดื่มน้ำมากๆ ตอนนี้หาที่ลงไปกินน้ำแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ อองจะพาทุกคนไปตกปลา แต่ก่อนที่เราจะไปตกปลากันนั้น อองก็จะเตรียมทำกับข้าวนะคะ วันนี้คุณพ่อสามีก็มาหาที่ที่เรามาแคมปิ้งนะคะ เพราะว่าไม่ไกลจากบ้านคุณพ่อสามี คุณพ่อสามีก็มากับอามิโก้ อองก็เลยจะทำหมูกระทะนะคะ ให้คุณพ่อสามีได้ทานด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวอองขอตัวไปเตรียมเครื่องทำหมูกระทะกันก่อนเลยค่ะ
På hjemme nå. Jeg kan ha sjokoladen kommer her i går.
เสร็จแล้วค่ะ หมูกระทะของอองวันนี้นะคะ อาหารแคมปิ้งของเราก็ต้องมีหมูกระทะ
Da har det blitt så mye
คนที่รอกินข้าวก็คืออามิโก้นั่นเอง ให้ดูหน้าตา น่าทานมาก ตอนนี้อองกินเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นอาหารของอามิโก้นะคะ ก็จะเป็นหมูกระทะ อามิโก้ก็กินหมูกระทะเหมือนกัน หมาฝรั่งก็ชอบกินอาหารไทย หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปตกปลากันค่ะ เป็นเรือที่เราจะ ไปตกปลาวันนี้เป็นเรือของพ่อคุณสามีนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆที่เรามาตกปลา เดินลงมาไม่ไกลมากนักจากตรงที่เราแคมปิ้ง นี่สวยงาม เห็นไหมคะ รถเราจะจอดอยู่ตรงนั้นขาวๆ นั่นที่เราจะนอนคืนนี้ ข้อดีของการตกปลาตอนเย็นนะคะ คือปลาจะกินเหยื่อง่ายกว่าตอนที่เราตกปลาตอนกลางวันหรือว่าตอนเช้านะคะ ปลาน้ำจืดนะคะ จะกินเหยื่อตอนเย็น แล้วก็เหยื่อที่เราใช้จะเป็นเหยื่อแมลงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้องค์จะได้ปลาเยอะไหมสามีได้ปลาแล้วค่ะ วู้ฮู้ปลาตัวแรกของเราวันนี้ <laughs> ว้าว
Det går på meg.
วู้ฮู้การตกปลาบนเรือแบบนี้นะคะ เราก็จะเคว้งไปเคว้งเบ็ดไปแล้ว เราก็จะปล่อยสายเบ็ดเอ็นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราก็จะขับเรือวนไปวนไป เมื่อไหร่ที่เบ็ดกระตุกนะคะ เราก็จะดึงขึ้นมา นั่นแสดงว่าเราได้ปลาแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นวิธีการตกปลาน้ำจืดแบบง่ายๆที่นอร์เวย์ค่ะ ได้ปลาแล้วค่ะ แต่วันนี้เราคงจะตกไม่นานนะคะ เพราะว่าลมแรง วันนี้เราจะมาเซตเน็ตค่ะ มันจะเป็นเน็ตที่สำหรับไว้ดักปลานะคะ วันนี้เราจะมาเซตเน็ต แต่ว่ามาตกปลานิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปวางเน็ตกัน นี่เป็นตัวที่สองแล้ว
Takk det. Ta den her, da, så skal jeg
ปลาตัวที่สองของเรา นี่นะคะจะเป็นเน็ตที่อองพูดถึง เน็ตดักปลานะคะ อุ้ยกระดาษทิชชู่ ที่เราจะไปดักปลากันไว้คืนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้ว่าเราจะได้ปลาเยอะไหม Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เราจะไปเช็คปลาที่เมื่อวานเราวางเน็ตไว้นะคะ เน็ตดักปลา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ปลากันเยอะไหม แต่อองคิดว่า <laughs> คงจะไม่ได้เยอะ เพราะว่าเมื่อวานจากที่ตอนที่เราวางเบ็ดนะคะ ไม่ใช่วางเบ็ดดิ วางเน็ต แล้วทีเนี้ยเราไม่สามารถดึงให้เน็ตมันตึงได้ 100% มันก็จะมีแบบว่าหย่อนหย่อนด้วยลมด้วยอะไรด้วย เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาไหม ไปกันเลยค่ะ โอ้ เราได้หนึ่งตัวนะคะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์มาได้เลยนะคะอองตอบทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ วันนี้อองต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย